สวัสดีตอนเช้านะคะ จากราชบุรีสวนผึ้งนะคะ วันนี้เรามาออกแคมป์นะคะ ที่ริมธาราริเวอร์แคมป์นะคะ วันนี้นะคะจะชงกาแฟนะคะ ปกติเนี่ยเราจะชงกาแฟที่เป็นกาแฟสดผงบดแบบนี้นะคะ แต่รอบนี้เราจะมาชงแบบที่เป็นแคปซูลของดอยช้างนะคะ เขาก็จะมีหลายรสชาติมากเลยนะคะ เป็นแคปซูลแบบนี้นะ โอเคค่ะ เริ่มเลยนะ วันนี้ที่ปอเลือก ปอจะเลือกเป็นสีม่วงนะคะ ซึ่งก็ไม่เคยดื่มมาก่อนว่าสีม่วงมันคือรสชาติอะไรนะคะ เติมน้ำร้อนนะคะ ว้าว โอ้ หอมมาก หอมมาก นี่นะคะ เราก็เอามาใส่แก้วของเรา อ้อ ปอลืมจะบอกไปว่าหนึ่งแคปซูลที่ปอจะทำนะคะ ก็คือหนึ่งน้ำตวงในนี้นะคะ ปกติแล้วไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไง แต่ว่าปอกะเอาว่าหนึ่งแคปซูลคือหนึ่งน้ำตวงในนี้ ส่วนที่จะมาทานกับกาแฟเช้านี้ก็คืออันนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีป๊อกกี้เพิ่มเติมค่ะ ส่วนอาหารก็จะเป็นบรันช์ไปเลยนะคะ ก็คือเช้ารวบเที่ยงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย